สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอเฮ้ยรถกูเหรอ พี่แจ็คพี่แจ็คโดนเหรอ
น่าจะโดนนะผมว่าผมหายไปนานแล้ว
ไม่ได้โดนไปนานแล้วอะ
ใครใครใครอุ้มพี่แจ็คอะรู้ปะมีใครมีใครรู้ปะ
ใช่ใช่เหรอ
ถ้าอุ้มพี่แจ็คเหรอถ้าอุ้มให้อันนี้ผมคิดนะถ้าพี่แจ็คโดนอุ้ม ถ้าพี่แจ็คโดนอุ้ม คนที่อุ้มอะ น่าจะเอาชัวร์ ไอ้ลิกปะ ไอ้ลิกอุ้มแล้วไอ้ลิกอะมันอุ้มผมมาเมื่อเมื่อกี้ มันมีอยู่สองที่เว้ยมันมีอยู่สองที่ที่มันจะไปเว้ย
เอ็งอยู่อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อไปดูเขาโคเคนก่อนดีกว่า สัตว์ มันมีอยู่สองที่ที่มันจะไปอ่ะที่มันอุ้มผมเมื่อกี้จากการคำนวณ
เอสอาร์พีเหรอ
ถ้าไม่โคเคนก็จุดไอ้ไอ้นั่น จุดอุโมงค์ เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
โห
ว่าไง
กินข้าวยัง
ยังไม่กินเลย
เอาอะไรมาอยู่แถวบ้าน
เอาอะไรมาก็ได้
โอเค
ครับ
ไปเดี๋ยว
ขับขับดูหาเพื่อนก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวกูไปดูเขาโคเคน
บางทีบางทีพวก พวกพวกมันชอบแอบตามตามตึกนะเว้ยกูโดนแอบตามตึกอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเสียงรถ เสียงรถ เฮ้ยไอ้ลิกอยู่เขาโคเคนเอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ย
หรอ
ไอ้ไอ้ลิกอยู่เขาโคเคนไอ้ลิกอยู่เขาโคเคน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปใกล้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 
มึงมึงอย่าขยะไอ้คุยเสียงเสียงมึงยังแหลบแหล่เลยคุยเอ้ย
เสียงมึงอะแลบแหล่ไอ้คุยมึงเป็นเหี้ยอะไรอะ
ปัญญาอ่อนไอ้หน้าเอ๋อไอ้คุย
มึงอะหน้าเอ๋อไอ้ควายมึงเป็นเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์มึงอะไอ้เหี้ยหน้าเอ๋อไอ้ควาย มาอยู่เขาโคเคนนะอยู่เขาโคเคนเต็มเลย
อะไรด่าด่าใครอ่ะด่าใครอ่ะ
อะไรมึงใครด่ามึงไอ้ควาย เอาอันนี้อันนี้เอาอันนี้ใครเอา เอาผมเรียกว่า
ใครเยี่ยนครับอันนี้ใครเนี่ย
เอาโทษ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 ผมลืมดูผมลืมดูยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดโทษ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 
ว่าแล้วเสียงหายไปไหน
ไอ้ควาย ไอ้สัตว์กูด่าผิดอีกไอ้เหี้ย
จะสวนปล่อยไปยังอ่ะ ปล่อยแล้วใช่สรุป อุ้มไม่ได้แล้วป่ะเอ้ยห้าห้าอุ้มไม่ได้นะ
ใช่ไหม
อีกสี่นาทีได้อีกสี่นาทีถ้าหาตำรวจได้ก็ต้องรีบอุ้มอ่ะ
เอ้แต่แต่แลมโบมันอยู่เนี่ยนะแลมโบมันอยู่ตรงเขาโคเคนอยู่เลยนะ
ไล่ช่วยเพื่อนเลยก็ได้
ช่วยเพื่อนป่ะหาช่วยเพื่อนไหมทางนั้น
ไปไล่ช่วยเพื่อนไหม
เออหาหาเลย
แป๊บนึง
เฮ้ย
เออหาหาช่วยเพื่อนปะ
อันนี้ใครเนี่ย
เออแล้วของมึงอาจจะเออ
พี่เองน้อง
เฮ้ยสวยพี่ชายโห พี่ชายฮะ
รถมันไหม
ช่วยน้อง
ไม่รู้พี่ผมเจออยู่ไอ้กระดาษเอ้ยกูได้พี่แจ็คแล้วกูได้พี่แจ็คแล้วเหลือกี่นาทีพี่
สิบครับ
ได้ได้ได้ผมไปชูข้างล่าง
ไม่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 ต้องคืนแล้วเนาะไม่มีเทคสองใช่ไหมหรือว่ามี
อันนี้อันนี้อะไรมันหลุดเอาพี่
มันแคสอะ
อ๋อ
คนขับแคสแต่ว่าคนนั่งยังอยู่นะ ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า
เจมลงอีก
เขาไม่มีเขาบอกไม่มี
อันนี้รอบอันนี้รอบอันนี้รอบสองเหรอพี่ชาย
ว่าไงนะเลน
รอบแรกน้องรอบแรก
ของวินอ่ะ ยังไม่เอ่ยอีกเหรอ
ยังเลยกูเหลืออีกสี่สิบวินะกูจะเด้งคุกแล้วน่ะ
อืม
อีกสาม
ขวามือเพื่อนเรา
ให้ดิดอุ้มต่อดิให้ดิดอุ้มต่อดิ
กูมีสองเคสเลยกูมีสองเคสเลยตอนเนี้ย
เออน่าเออแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
สองเคสแล้วใช่ปะ สวยสวยสวย
ยังไม่เด้งเลยยังไม่เด้ง
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนเรานี่ว่ะ
สวยสวย
ไอ้เหี้ย เพื่อนเรา เฮ้ยเอดีไม่มีพี่ไปกระลาดก่อน
ปนกูสิ
เออป่ะ ชุบแล้วพี่
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนหน้าคุกให้แล้วกันนะในคุกอ่ะไอ้เพื่อนเยอะเนี่ยตู้อ่ะตู้อ่ะ
มีไหมพี่ Energy Drink อ่ะ พี่ชาย สวย
ดิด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 กลับไปที่เดิมที่ที่ไอวิน
ว่าไง
พี่แจ็คได้ละพี่แจ็คได้ละ
ลงอ่ะมัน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 ไม่ได้เด้งคุกดิดมันไม่เด้งคุก กลับไปรับ
เนี่ยดิดิอยู่เนี่ย
มันมันดิดจำได้ไหมว่าไอไอวินลงตรงไหนดิดไปรับมันตรงนั้น
เนี่ยดิอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่เห็นมันเลย
ไม่ได้เดี๋ยวผมรับเองก็ได้ไม่เป็นไร ดิดอุ้มไปเลยดิดอุ้มไปเลย
เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มันอยู่หน้าสอนอเยอะนะเอ้ยมันอยู่หน้าหน้าหน้าคุกอะหน้าคุกใหญ่เยอะ
เองทำประโยชน์อะไรให้กับไอ้นี่บ้างวะ
เฮ้ย อะไรพี่
เองทำประโยชน์อะไรให้กับแก๊งบ้าง
ผมทำทุกอย่างพี่ตอนพี่ไม่อยู่เฮ้ย
แถวหน้าคุกใหญ่เยอะนะ
หาหาช่วยเพื่อนเลยทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยมันอุ้มไม่ได้แล้ว
ผมทำทุกอย่างพี่ที่ผมจะทำได้
ไม่ทันหรอกน้อง
หรอ
ได้พี่ตอนพี่ไม่อยู่พี่รู้ป่าวว่าผมมาอยู่ตลอด
พี่ขอคืนได้ไหมขอเงินคืนได้ไหม
เอ้าอะไรขอ
รู้สึกว่าเงินเริ่มเริ่มมีมีประโยชน์แล้ว
หน้าเรารีบเข้าแล้วแล้วแล้วเราก็รีบหาดีกว่า
ไม่มีหรอกผมมีประโยชน์กว่าอีกเห็นป่ะผมช่วยพี่มาเนี่ยพี่ไปพารถมีมีตังค์ไหมพี่
ไปก็เข้าเมืองแล้วเข้าเมือง
โอเคพี่
เอายิ่งเยอะอะ
ว่าเงินน่าจะมีประโยชน์กว่าประมูลรถนะ
ดิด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 
มีโอบผมช่วยพี่แล้วพี่แจ็ค
พรุ่งนี้บอกมานะจอสามเจ็ดศูนย์นึงอะ
พี่ชายถ้าพี่ไม่มีผมพี่อาจจะเออนะอยู่ตรงนั้นอะ ไม่มีผมพี่เออนะ
เออแล้วสิบนาทีนะอันนี้ก็มีเหตุผลนะ
น่าจะอยู่ที่ดิสแล้วเนี่ย
มี ผมไล่หาเพื่อนตลอดอะถ้าถ้าเป็นลิกอุ้มอะมัน ผมโดนอุ้มมาไง มันมี
รู้ลายนะรู้ลายรู้ลาย
เออมันจะมีอยู่สองที่อะเขาโคเคนกับตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เคสนึง
อืม
ประมาณกี่ทีดิของดิดอะ
ได้มีไหม
อะไรพี่
ได้มีปะ
ไม่มีอะไร
ไม่แน่ใจอ่ะแต่
ได้มีใครถามปะว่ารู้ลงรู้ลายหรือเปล่า
ประมาณ น่าจะพอดีพอดีอ่ะ
ไม่ได้มีใครถาม
พี่บอกว่ารู้ลายพ
พอดีพอดีใช่ไหมก่อนห้าห้าใช่ไหม
ี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่
ผมโดนอะ
ดิดดิดรับไปวินยังรับไปเลยวินยังรับไปใช่ไหม
เอออะ โดนอะพี่
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปในเมืองใช่ไหมพี่ชาย
จริงๆเราได้สองอย่างเราเราจะซับเราจะไปเอาเพื่อ support ไอวินก็ได้
ไม่บอกเขาทอนมาได้ไหมสามสิบแปดล้านน่าจะแพงไปหน่อย พี่ว่า
เราซับเพื่อนดีกว่าถ้างั้นอะ
พี่เอาไปซื้ออีชิ้นส่วนปืนดีกว่า
อุ้มอยู่แถวไหนอะ
ดูแถวเขา
เอาไม่พูดกันนะพี่
แลบครับเขาแลบ
เล่นไปก่อนก็ได้เพื่อนถ้าถ้าโดนแล้วค่อยบอกเดี๋ยวไปช่วย
ได้ได้ได้
ผมผมมายิ่งยิ่งกว่าสามสิบแปดล้านผมมาทำได้กว่าสามสิบแปดล้านอีก
อีจีมันทำอะไรอยู่แล้วมั้งวะไอ้เหี้ย
ช่วยพี่แจ็คมาไง
สามสิบแปดล้านเนี่ย
เฮ้ย
ช่วยเพื่อนอยู่หน้าตู้นะ
ช่วยพี่แจ็คมาด้วยเหลือสิบกว่านาทีไอ้เหี้ยถ้าไม่มีผมพี่แจ็คก็ไม่
โอเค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 
อืม
โอเคน้องโอเค
เอ้ยหน้าคุกมันเยอะนะพี่พี่แจ็ค เพราะว่าเราต้องแบบมาเลนนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยพี่ เห็นไหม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 
เอ็มจบแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ฮัลโหล
อ๋อ
ว่าว่าว่า
กดกดเข้ามาหน่อยกดเข้ามาหน่อย
ว่าไงว่าไงว่าไง
มารับหน่อยดิโดนดักอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะ
ฮะ
มารับหน่อยอยู่ตรงโรงพยาบาลทะเลทราย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราส่งพี่แจ็คก่อน
ได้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  เอ้ยอยู่ตรงร้านค้านะใต้ร้าน
โอเคโอเค
โอเค
ทีซีทีซี
โอเคพี่ชาย เดี๋ยวผมไปรับวินเทอร์ก่อนพี่เนี่ยโหผมทำทุกอย่างอ่ะ พี่ผมผมทำทุกอย่างอ่ะพี่แจ็คพี่ดู ผมไปรับเพื่อนเนี่ยผมไปส่งพี่เสร็จผมก็จะไปรับเพื่อนเนี่ย เอาอะไรอีกทำทุกอย่าง
เวลาว่างชอบทำอะไร
เวลาว่างเหรอเวลาว่างผม เฮ้ยเฮ้ย เวลาว่างผมก็ งานลงงานร้านไงพี่
ยืนเหม่อปะ
ไม่เหม่อ เหม่ออะไรวะกูยังไม่เหม่อเลย อ๋อ กูยังไม่ทันเหม่อเลย